สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้ออกมาหาเลาะนอกบ้านอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาหาดินแถวบ้านพินคือเก่าหาถ่ายคลิปเนาะ โอเคแม่น้องปามี่ก็สิมาหาซื้อแนวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังขายเนาะเข้าไปแวะหาเบิ่งเลยแนวอยู่แนวกินมีหยังเด้ร้านเพิ่นนี่เนาะโอเคเข้าไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินในร้านเพิ่นเนาะ ร้านเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเนาะแม่น้องปามี่ก็ได้มาซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละ ไปกินไปอันไปกินอยู่เฮือนน้องคุดเพิ่นอื้อร้านเพิ่นก็มีเครื่องหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องสบายดีสาวสายทุกคนสบายดีสาวดำ
สบายดี
อืมอ้าวสบายดีสาว
สบายด
อันนี้คือีแม่ค้าเพิ่นเนาะอื้อร้านเพิ่นก็เครื่องหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องมีหยังเด้แนวกินนี่ไปทางหน้าก่อนเด้อเพิ่นก็ขายหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องอ้าผู้กระต้มขนม อันนี้ก็อยู่บ้านพีนพีนใต้เนาะ อันนี้อยู่บ้านพีนใต้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าร้านเพิ่นก็อยู่ข้างในหมู่บ้านพี่แหละ อันนี้ก็สมพักเนาะ สมพักอันนี้ก็อันนี้ธงเท่าไรนี่
ห้าพันกีบ
อันนี้ธงห้าพันกีบพ่อแม่พี่น้องก็พอกินอยู่ห้าพันกีบซุมื้อนี้อีหยังมันก็แพงเนาะ โอ้ อันนี้คืออีหยังนี่แนวกินหลายอย่างดิสาวๆอันนี้เอ็นบ่เว
จำซีน
จามซีนเนาะ
แกนี้
อันนี้คือจามซีน จามซีนนี่คือแบบว่า คนเอาแล้วเท่าทอดให้เพิ่นบ่
เอออันอันนั้นเพราะเอ็นแห้งถ้าทำเป็นหมัดตัวนี้แต่เอ็นแห้งเด้อนะ
โอ้เป็นแห
คันคันจำที่อยู่ตู้เด้อ
บ่อันนี้อันเอ็นแห้งนี่แหม
แม่นเอ็นแห้งอะนะบางทีกะไม่ค่าเฝ้าไม่ค่ากะทอดบ่ทัน
เว
<laughs> ลูกค้าไปทอดเอง
อ๋อ แนวนั้นเนาะอ๋อเอ็นแห้งเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ทอดแล้วมันก็สิออกกรอบๆบ่
แม่น
เนาะกินแก้ม <laughs> เหล้าแก้มเบียร์ประมาณนี้
ประมาณนั้น
<laughs> โดย <laughs> น้ำน้ำกับกาแฟนมอีหยังก็มีบ่นี่นะ
มีมือนี่ลมแห้งบ่ได้เปิดเลย
อ๋อเพิ่นก็ขายหลายอย่างเนาะ
ทางคือเก่า
อันนี้ก็คือจามซีนจามเอ็นบ่
แม่น
ลูกชิ้นเนาะในตู้นี่
ลูกชิ้นฮอทดอก
อ๋อเพิ่นก็ขายหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องแนวกินหลายอย่างเก่าพ่อแม่พี่น้องอืมเพิ่นเฮ็ดตำเนาะอยู่นี่ก็มีตำบ่ตำ
แม่น
มีตำหยังแหน่เนี่ยสาว
ตำตีนไก่ตำหอยตำนุ้ย
ตำตีนไก่อ้าขออนุญาตเบิ่งเป็นตาแซ่บพี่น้องแหน่ตำเพิ่นกะ อันนี้ครกหนึ่งบ่หรือว่าแนวใดนี่
ยังยังยังบ่ครบ
อ๋อสิมาแบ่งอยู่เนาะ
แม่น
โดยอืมเบิ่งวิธีเพิ่นตำ
มาอุดหนุนได้เด้อ
โดยเนาะ ร้านเพิ่นก็อยู่บ้านพีนใต้เนาะ มาอุดหนุนได้แซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้อง
แม่น อืมแซ่บอยู่
แม่ค้าก็งามโสดพร้อม <laughs> โสด โสดลูกติดแม่
อืมสุดโลกติด
แม่ค้าก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ
ไม่แค่ก็ได้
โอเค
มาได้มาได้
ร้านเพิ่นก็ ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าคืออยู่ผู้เดียวแหละสาว อ่ะนี่บ่ได้เปิดบ่ทางในนะ
มันลมมันลมก็เลยบ่ได้เปิด
อ๋อ โอ้มีหนังเค็มอีกพ่อแม่พี่น้อง อืม ปลาแดก
เด้อ
อันนี้ตำหมี่บ่อันนี้นะ
ตำโนยใส่หอยเด้อ ซีมก่อน
อ๋อตำร่อนเอ้ยตำ
เอาแบบได้สมๆหวานๆ
อันนี้ผักบ้งในสวนบ่นี่นะ
แม่เก็บมาแต่หน้าเมื่อกี้นี่
อืม เบิ่งก็รู้เนาะว่าเป็นผักบ้งธรรมชาติเนาะ
แม่น
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ผักบ้งธรรมชาติเราเองกินก็ปลอดภัยพ่อแม่พี่น้อง ตำหมี่ตำซั่ว
อืมตำซั่ว
ตำทะเลก็มีบ่สาว
ไก่บ่มี
บ่มีเนาะบ่มีตำทะเล <laughs> เพราะว่าบ้านเรามันบ่มีทะเลเลยอาหารทะเลอยู่ไกล
บ้านเฮา <laughs> บ้านเฮาบ่ปานใด
<laughs> โดย <laughs> ก็สิมีแบบอาหารตามบ้านเรานี่แหละเนาะ
แม่น
อืม พวกน้ำปั่นก็มีกาแฟนมก็มีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ขายหลายอย่าง แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้
อืมแวะมาอุดหนุนได้
อ๋อเป็นน่าเป็นตาน่ากินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> แต่แซ่บแต่ว่ากินแล้วก็แซ่บอีหลี เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็เคยมาซื้ออยู่ เคยมาซื้อสองเทื่อแล้วแหละ เคยกินอยู่แซ่บ
กินอยู่แซ่บ
แม่น โอ้หลายอะดีเนาะ
นี่เป็นลูกค้าประจำเลยเนี่ย หลาย
โดย
เศร้าพันกีบ
อ๋อ เบิ่งเบิ่งขออนุญาตจับเลยเนาะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ธงซาวพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นขายกะ ซาวพันกีบก็หลายอยู่พอกินอยู่บ้านเรา
บ้านเฮาบ้านเฮา
ธรรมดาเพราะว่าช่วงนี้ขายไอ้พวกของก็แพงประมาณนี้เนาะ
แม่น
โดย มีซี้นมีมีจามซี้นจามเอ็นเนาะ มีเอ็นทอด มีส้มผัก ก็หลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง หิวเมื่อใดก็แวะมาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าในห้านเพิ่น
ทางวัดติ
โดย เพราะว่าห้านเพิ่นก็ มีหลายอย่างเนาะ กับข้าวกับน้ำมีเบิด